นายอ่อนป้อมสันเทียประธานเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากการทำเกลือจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผมมาวันนี้นะครับก็ จริงๆแล้วเรื่องกฎหมายจริงๆแล้วก็ยังยังไม่เลิกนะฮะแต่ว่าอยากจะมาเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบว่า มันเกิดอะไรขึ้นในในพื้นที่นะครับเพราะว่าเวทีที่ข้างในเนี่ยเราหลายหลายท่านคงจะไม่ทราบนะครับผมอยู่แต่ที่จังหวัดเนี่ย เอาแค่ เกลือเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นแร่หรือเปล่าก็เถียงกันมาหลายปีแล้วไม่ไม่จบเพราะว่าเวลาที่ผู้กระทำผิดกฎหมายลักลอบสูบน้ำเกลืออะไรต่างๆเนี่ยก็บอกตำรวจเขาก็ไม่จับเขาบอกว่ามันไม่เป็นแร่มันเป็นจับได้แค่ น้ำหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จับอย่างเงี้ยก็คือปัญหาเหล่านี้ ทีนี้ผมอยากเรียนท่านว่า คือคือผมเป็นชาวบ้านนะครับ ไม่รู้อะไรเรื่องกฎหมายมาแต่ว่ารู้แต่ว่า ในพรบเกลือ ยี่สิบห้าข้อเนี่ย ผมมองว่าเขาทำได้ไม่กี่ข้อนะไม่เกินสองข้อนะครับทีนี้ ในฤดูกาลที่เขาสูบน้ำเกลือเนี่ยเขาบอกให้หยุดหกเดือนทำหกเดือนหรือประกอบการสูบน้ำต่างๆต้มเกลือต่างเนี่ยเขาก็ทำตลอดปีนะผมไม่เข้าใจว่า มันคืออะไรครับทีนี้ กฎหมาย ที่บัญญัติไว้เดิมเนี่ย เกลือที่ ที่ที่โคราชเนี่ยที่ ใบอนุญาตหมดไปตั้งเกือบสิบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีสี่ห้าสี่เจ็ดเนี่ยเขาก็ทำได้ทีนี้เขาบอกว่า ในขณะที่ใบอนุญาตหมดอายุ เขาก็เตรียมต่อไว้ต่อไว้ ในในระหว่างที่ ทำการต่อเขาก็สามารถทำได้เรื่อยๆนะครับซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมนี้ก็ไม่ ไม่แจ้งทันทีว่าต่ออนุญาตหรือเปล่านะครับเป็นสิบปีแล้วก็ยังไม่ทราบแต่เขาก็ทำได้ผมมองว่ามันเป็นช่องว่างมากๆเลยกฎหมายตรงนี้นะครับอยากให้ ให้ให้ช่วยช่วยปรับตรงนี้ด้วยนะครับว่า ในระยะขอต่อเนี่ย สามวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีก็เขียนให้มันชัดนะครับ นะครับนี่คือความไม่สบายใจของชาวบ้านนะครับว่า ไอ้ที่เกลือที่โคราชเนี่ยที่ท่านโดยเฉพาะสำโรงเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เป็นช่วงนี้เป็นนอกฤดูกาลนะครับห้ามสูบน้ำเกลือห้ามต้มห้ามตากแต่เขาทำได้ทุกวันทุกคืนนะครับอันนี้อยากเรียนให้ท่านทราบว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆกฎหมายเขียนได้สวยหรูครับแต่ว่าการปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีใครนะครับเป็นผู้ที่มีหน้าที่ ควบคุมดูแลกฎหมายตรงนี้นะครับผมอยากเรียนถามตรงนี้แล้วก็อยากให้ท่านกรุณาพิจารณาแก้ไขแล้วก็ช่วยดูแล ชาวบ้านตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม